จะดีไหมถ้าเราทายเพศลูกในครรภ์ได้ก่อนอัลตราซาวด์ วันนี้ เรามาดูสัญญาณทายลูกน้อยในครรภ์ ทั้งแบบโบราณ และจากวิทยาศาสตร์จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณพ่อมือใหม่ทุกคน
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกท่านนะครับพบกับ EP ที่ 2 แล้วนะครับกับเรื่องราวประสบการณ์ของคุณพ่อมือใหม่ที่ป๊าป๊าอีฟจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ถ้าอยากจะพูดคุยหรือคอมเมนต์แนะนำศึกษา นะครับคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างในใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่าลูกในท้องของคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะครับให้ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะครับของคุณแม่นะครับเพื่อที่จะมาทำนายกันเล่นๆนะฮะกับ 11 นะครับ วิธีการสังเกตแบบโบราณโบราณนะครับแบบสนุกสนุกนะครับแต่ถ้าจะให้แม่นยำจริงๆป๊าป๊าอีฟแนะนำต้องไปอัลตราซาวด์นะครับจะได้รู้ผลถึง 99.9% ครับไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่งนะครับสังเกตที่บริเวณหน้าอกของภรรยาของคุณนะครับคุณพ่อครับ เมื่อระหว่างตั้งครรภ์นะครับคุณภรรยาของคุณนะครับหน้าอกดูขนาดใหญ่ขึ้นเต่งตึงนะครับดูสดใส นะครับมากกว่าปกติ ให้ทำนายไว้เลยนะครับว่า เด็กในครรภ์จะเป็นเด็กลูกผู้หญิงนั่นเองครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับเมื่อระหว่างตั้งครรภ์อยู่นะครับคุณภรรยาของคุณนะครับหน้าอกนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือขนาดเท่าเดิมนะครับให้สังเกตไว้ได้เลยนะครับว่า ลูกในท้องของคุณอาจจะเป็นผู้ชายนั่นเองครับ2นะครับผิวพรรณเล็บนะฮะและเส้นผมนั่นเองครับคนโบราณเชื่อกันว่านะครับคุณแม่ที่ระหว่างตั้งครรภ์นะครับมีผิวพรรณที่ดูสดใสสะอาดสะอ้านดูผุดผ่องนะครับผมและเล็บยาวเร็วเป็นพิเศษนะครับให้เชื่อไว้เลยนะครับลูกในท้องจะเป็นเพศชายครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับระหว่างคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับหน้าตาผิวพรรณรู้สึกแห้งกร้านนะครับไม่ค่อยชอบดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว นะครับไม่เหมือนก่อนตอนที่จะตั้งครรภ์นะครับก็ต้องสันนิษฐานเอาไว้เลยว่าลูกในครรภ์จะเป็นเพศหญิงนั่นเองครับ ข้อ3นะครับดูกันที่ลักษณะของท้องนะครับของคุณแม่นั่นเองครับ คุณแม่ท่านใดนะครับที่ลักษณะท้องนะครับกลมนะครับเหมือนลูกแตงโมนะครับและที่สำคัญสังเกตเวลา ตัวเล็กดิ้นนะครับจะรู้สึกนะครับ เจ็บบริเวณซี่โครงนะครับให้สังเกตได้เลยว่า นั่นจะบ่งบอกถึงทารกเพศหญิงนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันนะครับคุณแม่บางท่าน ท้องแหลมนะครับหย่อนคล้อยลงมาลักษณะเหมือนคนกำลังอุ้มลูกบาสนะครับเมื่อเวลาปวดปัสสาวะนะฮะปวดท้องเนี่ยจะรู้สึกเจ็บตรงบริเวณกระเพาะปัสสาวะ นะฮะเวลาดิ้นนะฮะจะรู้สึกเจ็บอยู่ตรงนั้นนะครับให้สังเกตได้เลยนะครับว่าลูกในท้องนั้นอาจจะเป็นลูกชายอย่างแน่นอนครับ ข้อที่4นะครับอัตราการเต้นของหัวใจลูกในครรภ์ของคุณนั่นเองครับ ถ้าเด็กในท้องมีอัตราการเต้นนะครับ ต่ำกว่า140ครั้งต่อนาทีนะครับให้เชื่อได้เลยนะครับว่าคุณจะได้ลูกชาย แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับเมื่อเด็กทารกมีอัตราการเต้นหัวใจมากกว่า140ครั้งหรือมีอาการเต้นเร็วกว่านั้นนะครับ คุณผู้หญิงนะครับหรือคุณแม่ให้เตรียมตัวได้เลยนะครับคุณอาจจะได้ลูกสาวนั่นเองครับ5นะครับสังเกตที่ปัสสาวะของคุณแม่นั่นเองครับถ้าปัสสาวะออกมาแล้วมีสีเหลืองใสนะครับ นั่นคือคุณจะได้ลูกชายนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณแม่ปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองขุ่นนะครับจะได้ลูกสาวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดูที่ปัสสาวะนะครับ อาจจะไม่แม่นยำ 100% นะครับเพราะว่า ปัจจัย ทางอาหารนะครับ ร่างกายของคุณแม่ที่ทานเข้าไปนะครับมีผลต่อการทำให้ปัสสาวะเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลาครับ6นะครับสังเกตที่อาการแพ้ท้องของคุณแม่นั่นเองครับหลายคนที่เคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วนะครับได้บอกว่า3 เดือนแรกนะครับถ้ามีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเป็นลูกสาวนะครับ หรือถ้าระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยไม่มีอาการแพ้ท้องใดๆเลยหรือเบามากนิดๆหน่อยๆนะครับเชื่อได้เลยว่าคุณจะได้ลูกชายครับที่7นะครับความเครียดระหว่างตั้งครรภ์นะครับ เมื่อระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่เกิดภาวะเครียดส่วนใหญ่จากการศึกษาแล้วนะครับล้วนจะเป็นลูกสาวนะครับหากมีภาวะเครียดนะครับหรือคอร์ติซอลในร่างกายสูงกว่าปกตินะครับตามสถิติแล้วเชื่อกันว่าจะได้ลูกสาวมากกว่าลูกชายนะครับ ข้อที่8นะครับอารมณ์วีนเหวี่ยงนะครับจะสังเกตได้ง่ายนะครับเมื่อเกิดการตั้งครรภ์แล้วฮอร์โมนในร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะทำให้คุณแม่หงุดหงิดงุนง่าน โมโห ได้ง่ายนะครับเนื่องจากนะครับฮอร์โมน เอสโตรเจนในร่างกายนะครับจะสูงกว่าปกติ จะบ่งบอกได้เลยว่าคนที่มีภาวะวีนเหวี่ยงโมโหนะครับจะได้ลูกสาวมากกว่าลูกชายนะครับข้อที่9นะครับอุณหภูมิของเท้านะครับจากการศึกษาข้อมูลจากประเทศเยอรมนีนะครับได้บ่งบอกไว้ว่านะครับคุณแม่ที่มีอุณหภูมิฝ่าเท้าเย็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกชายนะครับ เนื่องจากการไหลเวียนของโลหิตจะไม่ได้ดีนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ คุณแม่ที่มีฝ่าเท้านะครับ ไหลเวียนของโลหิตได้ดีนะครับ มีภาวะอุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกผู้หญิงนะครับ มาถึงข้อที่ 10 แล้วนะครับ สังเกตจากการนอนดิ้นของทารกนะครับ คุณแม่สังเกตได้ง่ายนะครับ เมื่อเกิดเข้าสู่ภาวะสัปดาห์ที่ 20 นะฮะ จะมีอาการดิ้นนะครับของตัวเล็กนะครับ อยู่ในท้องนะครับ เชื่อกันว่านะครับ ถ้ามีการดิ้นอย่างรุนแรงนะครับ และ สม่ำเสมอนะครับ รุนแรงมากนะครับ ที่คุณแม่ถึงจะเจ็บท้องเลยทีเดียวนะครับ จะบ่งบอกว่าลูกในท้องคุณเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 11 นะครับ สังเกตได้จากลักษณะการกินของคุณแม่นั่นเองนะครับ หากคุณแม่ท่านใดนะครับ มีภาวะการทานอาหารนะครับ กินอาหารได้มากเป็นพิเศษกินบ่อยนะฮะ คุณพ่อก็ต้องสังเกตนะครับ ว่า คุณแม่นะทานผิดปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ามีภาวะการกินอาหารแบบผิดปกติเป็นอย่างมากนะครับ เชื่อกันว่านะครับ ลูกในท้องของคุณจะเป็นลูกชายนะครับ มากกว่าลูกสาวนะครับ ซึ่งทานแบบปกตินะฮะ ลูกชายจะทานมากเป็นพิเศษนะครับ และนี่ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ความรู้ดีๆนะฮะที่มาแบ่งปันนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอของป๊าป๊าอีฟนะครับ กับช่อง Dad for Family Channel นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามนะครับป๊าป๊าอีฟจะมีข้อมูลดีๆของ คุณพ่อมือใหม่นะครับ มาแชร์กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ หรืออยากจะถามอะไรก็อย่าบอกอย่างที่บอกฮะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับช่วงคุณพ่อมือใหม่นะครับของช่อง Dad for Family Channel สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณในการรับฟังนะครับ สวัสดีครับ